ชายแก้วดวงดี แนะนำแล้วเนาะ วิรัตรัตนพันธ์
นะคะตำบลไหนในพื้นที่ไหนนะคะพร้อมนะคะเราก็จะเสนอไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลักนะคะ
จับตามองและแจ้งเบาะแสครับซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทีนี้ในส่วนของในช่วงเช้านี้ครับ ก็จะเป็นการพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับ หน้าที่นะครับหน้าที่
นะครับเพื่อเรียนท่านอาจารย์อำเภอได้รับทราบนะครับ แล้วก็ตามเป็นไปตามกฎหมายของปปช.นะครับ
นะครับ อย่างเช่น พื้นที่คทช พื้นที่แปลงใหญ่นะครับ อันนี้ก็อาจจะไปในช่องของ
นั้นเป็นชมรมที่ตั้งขึ้นมาเพื่อ ในแนวคิดของประธานและก็กรรมการคุยกันว่าเรา
จะเซ็นให้ทางอบตอนุไอ จะ ไออุทิศที่ให้นะครับ แต่ว่าไอ้งบ
โดยหลักการเนี่ยมันก็จะต้องมีการให้การสนับสนุนจากแก้ปัญหาโดยท้องถิ่นก่อนนะครับ แต่ถ้าเกินศักยภาพของท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่นท้องถิ่นไม่มีงบประมาณนะครับอาจจะส่งเรื่องต่อไปที่อำเภอส่งเรื่องไปที่จังหวัดนะครับ หรือจะส่งตรงมาที่ชลประทานก็
คืออะไร ฟังอยู่นี้นะครับ แก้น้ำท่วมใช่ไหม น้ำท่วมที่เกิดจากการแตก ออกจาก
ที่ผ่านมาเนี่ยเราภารกิจหลักของชลประทานเนี่ยจริงๆก็จะมีพื้นที่ชลประทานที่ทางชลประทานต้องดูแลอยู่แล้วด้วยนะครับ แต่ในพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานนะครับ อย่าง
ในเรื่องของสถานที่นะครับ แล้วก็บุคลากรนะครับที่ได้อำนวยความสะดวกให้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับชี้แจงเกี่ยวกับ กิจกรรมในวันนี้นะ
ไป รับจ้างที่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถที่จะทำมาหาเลี้ยงชีพได้ประกอบอาชีพที่สุจริตได้นะคะอันนี้ก็เลยได้เสนอ
ภารกิจหลักนะครับ เป็นภารกิจเสริม เพราะว่าหลังๆมาเนี่ย จะมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตัวพรบน้ำแห่งชาติ
ถนนที่ว่าลงในผังภูมิสังคมที่ว่ามันน้ำมันโอ่ดันขึ้นไปตำบลอื่น ครับอันนั้นคือ จะทำงานตรงนี้ ตรงนี้นี่ถ้าจะทำฝายอีกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้เก็บน้ำด้านนี้ฝายเก่าใช่ไหมครับตรงนี้ฝายเก่า
เป็นฝายมข
มาขอพี่น้องนี่ก็คืออาคารชลศาสตร์อาคารชลศาสตร์ก็กลัวว่า มันจะมากไป ก็เลยผมบอกว่าเดี๋ยวให้พี่น้องอุทิศที่มาก่อน
การไหลลอดนะครับ หรือ overtop อะไรต่างๆทำให้อาคารเสียหาย ซึ่ง พอเสียหายเนี่ยมันก็ไม่พ้นภาระหน่วยที่ก่อสร้าง
นะครับตัวนี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นฝายครับฝายอย่างนี้จะมีอยู่หลายจุดครับในลำห้วยแห้ง
โอ้เป็นซอก
เวลามวลน้ำมา
เป็นรางยกสูง
พี่น้องก็มี เลือกสวนไร่นาอยู่ฝั่งโน้น แต่ว่าเขาจะลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมาดูว่าไอ้ตรงนี้ขุดกว้างลึกเท่าไหร่อะไรยังไงตรงนั้นพี่น้อง